สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการในการเลือกซื้อคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ผ่านออนไลน์นะครับ นั่นก็คือผ่าน Lazada นะครับ ผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อออนไลน์เนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าคีย์บอร์ดที่เราซื้อมานั้นน่ะมันเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเป็นร้านอย่างที่พวก Banana IT JIB นะครับ พวกนี้จะเป็น ภาษาไทยแหละ เพราะว่าเป็นแบบมาจากศูนย์นะเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราซื้อจาก Lazada Shopee เนี่ย มันจะมีร้านต่างๆที่มาจากต่างประเทศอย่างเช่นจีนอย่างเงี้ยครับ ที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมีภาษาไทยหรือเปล่านะฮะบางอันเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นสติกเกอร์แถมมาให้นะครับ บางอันก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ วันนี้เรามาดูกันแหละว่ามันเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เราซื้อมาจากร้าน option.com นะครับ ซึ่ง ข้างหน้าเนี่ยก็ระบุเลยว่าเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแป้นภาษาไทยนะฮะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูว่า เวลาซื้อเนี่ยจะต้องดูว่า มันระบุว่าเป็นแป้นภาษาไทยหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ ตอนที่เราซื้อนะครับ อยากจะให้ดูนะครับว่าตรงนี้มันจะระบุว่าแป้นพิมพ์ไทยนะครับนี่ระบุว่าแป้นพิมพ์ไทยอิงนะฮะแล้วก็ ดูให้ชัดเจนว่าโอเคมันส่งจากไทยใช่ไหมถ้าเกิดมันบอกว่ามันส่งจาก overseas ต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นการส่งจาก ต่างประเทศก็คืออาจจะเป็นจีนอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าถ้าซื้อจากจีนมันอาจจะไม่ได้ เป็นสกรีนภาษาไทยอะครับอาจจะต้องถามร้านค้าว่ามีสติกเกอร์ไทยมาให้ด้วยหรือเปล่านะครับสติกเกอร์แบบแปะคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยอันนี้นะครับถ้าเกิดดูจากในภาพอะฮะ เนี่ย มันจะเห็นว่ามันไม่มีภาษาไทยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องดูก็คือว่าหนึ่งคือร้านค้าครับ แล้วก็อาจจะดูรีวิวต่างๆนะครับดูรีวิวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ดูร้านค้านะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ สังเกตนะครับอันนี้นะสังเกตนะ แต่ละร้านเนี่ยโอเคเราอยากจะได้ราคาถูกใช่ไหมฮะแต่ละกองกดเข้าไปปุ๊บแน่ดูสิ อย่างอันนี้ครับมันจะไม่มีบอกเลยว่ามันเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะครับ นี่ free shipping นะครับ นี่เราอาจจะบอกว่า โอเคก็ลองมาอ่านดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ร้าน option.com ถ้าเราไม่แน่ใจก็ลองแชทไปถามร้านค้าด้วยนะ ได้เลยนะครับถ้าเกิดเรามาดูอันอื่นนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ถ้าเป็น option.com น่าจะเป็นภาษาไทยแหละแต่ถ้าเกิดเราหาทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่เจอนะฮะ เนี่ยปุ๊บ นี่ สมมติบอกว่าคีย์บอร์ดนะฮะ นี่เราพิมพ์คีย์บอร์ดปุ๊บนะฮะ สังเกตนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับ last more เนี่ยเวลาเราดูครับ เนี่ย โอเคอร์พวกนี้เป็นคีย์บอร์ดไทย นะครับพวกนี้ แต่ แต่ว่ายังไงเราคงจะต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะสมมติว่าเราจะซื้ออันนี้นะครับ จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะฮะ ลองมาดูซิว่ามีไหมนี่เห็นไหม ภาพสินค้าเพื่อการโฆษณานะครับแป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยนะฮะอันนี้คือระบุไว้เลยว่าแป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยฉะนั้นเนี่ยจะต้อง เช็คดูนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยร้านเนี้ยนะครับต้องเช็คดูว่ามันเป็นภาษาไทยหรือเปล่าหรือไม่ก็มาดูสเปคพวกนี้นะฮะมันก็จะระบุเลยนะครับว่าเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะอันนี้คือจุดหนึ่งที่อยากจะให้เช็คดูนะครับต่อมานะครับมาดูตรงนี้นะฮะอันนี้คือแพ็กเกจจิ้งเวลาเราซื้อมาฮะนี่ครับคือ นี่เลยระบุว่าเป็นภาษาไทยนะครับนี่ ตัว A นะครับตัวรอหรือตัวฟอฟันนะครับเนี่ยภาษาไทยนะฮะแต่ว่าบนตัวผลิตภัณฑ์จะไม่มีภาษาไทยนะฮะ แล้วก็อันนี้ต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีแต่สิ่งที่น่าจะสังเกตได้ว่ามันเป็นแป้นภาษาไทยหรือเปล่านะครับก็คือตรงนี้นะครับอย่างคีย์บอร์ดของ Logitech อะครับเขานำเข้าโดย Synnex นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น นำเข้าโดย Synnex แน่นอนขายในไทย เป็น เขาเรียกว่าเครื่องศูนย์ก็ได้อะเครื่องศูนย์เนี่ยมันสกรีนภาษาไทยมาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราขายคนไทยเนาะแล้วก็เป็นภาษาไทยแบบนี้นะฮะก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคอันนี้คือ ภาษาไทยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อจากร้านในจีนนะครับบางร้านเนี่ยขายในไทยเขาอาจจะมีสติกเกอร์มาให้เราแปะนะครับอันนี้ก็ไม่ติดอะไรถ้าเกิดเราแปะสติกเกอร์นะครับเขาก็จะมีวางเรียงแล้วก็แปะตามพวกนี้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะอย่างตัวนี้นะครับที่ผมซื้อเนี่ยผมใช้วิธียังไงผมดูรีวิวต่างๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะ ในรีวิวเนี่ยที่เขาถ่ายมาเนี่ย มันเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะฮะบางคนอาจจะแบบว่าซื้อมาแล้วปรากฏว่าแป้นเป็นแบบนี้เลยภาษาอังกฤษเลยไม่มีภาษาไทยก็ต้องถามดูนะครับอ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่า Synnex มันมีป้ายอย่างนี้นะครับ นี่มีป้าย Synnex แบบนี้นะฮะ นี่ก็ดูได้อย่างหนึ่งแล้วว่ามันโอเคมันเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะอาจจะต้องถามร้านดูว่าเป็นสกรีนไทยหรือเปล่าหรือถามว่ามีสติกเกอร์ไทยแถมให้ไหมแบบนี้ถ้าบางร้านที่มีสติกเกอร์ไทยแถมเขาก็จะระบุให้นะฮะอันนี้บอกเลยแต่ถ้าเกิดเราเจอถูกๆนะครับเราจะเห็นว่ามีเมาส์คีย์บอร์ดของ Logitech เนี่ยที่ขายราคาถูกแต่ว่าส่งจากจีนอย่างเงี้ยก็มีนะฮะแต่ว่าเมาส์เราไม่ซีเรียสไงมันใช้ได้หมดแหละแต่ว่าคีย์บอร์ดเนี่ยถ้าเราต้องการแป้นพิมพ์ไทยอะครับ แป้นพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยเราก็ต้อง เช็คตรงนี้นะครับ พอดูรีวิวปุ๊บเช็คกับร้านปุ๊บนะฮะ ก็ จะต้องดูว่าเรา ใช้งานเนี่ยการใช้งานต่างๆเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยผมเข้าไปที่เว็บไซต์เขาเลยนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของสเปคครับซึ่งสเปคตัวนี้อาจจะระบุไว้ ไม่ได้ชัดเจนเท่ากับบนเว็บไซต์นะครับเพราะว่า แบบนี้ครับ นี่ เราก็จะบอกสเปคต่างๆใช่ไหมครับแต่เราจะไม่รู้ขนาดอะฮะ ขนาดหมายถึงว่าขนาดตัวคีย์บอร์ดอะฮะ สมมติว่าคีย์บอร์ดเดิมเราใช้คีย์บอร์ดใหญ่อยู่แล้วเราอยากจะใช้แบบคีย์บอร์ดเล็กๆแบบเนี้ยเราอาจจะต้อง เช็คในเว็บนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องให้ความสนใจนิดนึงก็คืออย่างอันเนี้ยมันจะบอกว่าความกว้างมันอยู่ที่299มิลลิเมตรนะฮะอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด K480 ที่ผมมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยมันดูสเปคมาเนี่ยมันเป็น288นะครับก็คือเล็กกว่านะฮะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อผ่านออนไลน์เนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ ขนาดของมันเนี่ยใหญ่หรือเล็กกว่า คีย์บอร์ดที่เราใช้ปัจจุบันนะครับหรือโต๊ะเราเนี่ยสมมุติเราซื้อโต๊ะมาอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะซื้อคีย์บอร์ดมาเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราควรจะต้องเช็คก่อนว่าขนาดมันเท่าไหร่แล้ววางเมาส์ได้ไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีโต๊ะคอมเนี่ยอาจจะไม่ได้ วางได้ครบถ้วนนะครับเพราะว่าเนื่องจากขนาดของมันนี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับเพราะว่า อย่างนี้ครับ นี่อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยฮะก็คือเรื่องของ การซื้อคีย์บอร์ด ออนไลน์นะครับก็คือ สรุปก็คือเรื่องของการดูรีวิวต่างๆนะครับดูว่ามีแป้นไทยหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ชัวร์ลองเช็คกับที่ร้านนะครับตรวจสอบกับที่ร้านดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่ส่งจากเมืองนอกเนี่ย บางร้านเนี่ยอาจจะเป็นสติกเกอร์ให้นะครับก็ต้องถามเขาว่ามีสติกเกอร์ไทยให้หรือเปล่าแต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่อยากจะได้สติกเกอร์ไทยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยการให้สติกเกอร์ที่คุณภาพไม่ได้สูงนะครับ มันก็เสี่ยงกับการแปะแล้วมันดูแบบ มันจะเหนียวเหนียวหรือเปล่าในอนาคตนะฮะแต่การสกรีนเนี่ยมันทำให้แบบว่า สกรีนหลังๆมันสกรีนด้วยแบบว่าเลเซอร์ UV อะไรของเขาครับที่แบบเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าการใช้งานมันเนี่ยคือตัวหนังสือใช้ไปมันไม่ลอกไง แป้นมันไม่ลอกเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเนาะว่าถ้าจะซื้อ คีย์บอร์ดออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ไปที่ร้านเนี่ยเรา ควรจะซื้อแบบไหนนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบต่างๆที่เล่าไปทั้งหมดนะครับ ก็ในการซื้อ คีย์บอร์ดอย่างเงี้ยเวลาผมหาข้อมูลผมก็จะได้ไอเดียขึ้นมานะครับว่าเอ้ยเวลาเรา ใช้เนี่ย มันจะมีแป้นไทยหรือเปล่านะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆดูรูปมันจะไม่รู้ไงเราอาจจะต้องเช็คดีๆเพราะว่าคนอาจจะซื้อมาอ้าวไม่มีแป้นไทยทำยังไงก็เสียเวลาไปหาสติ๊กเกอร์มาแปะอีกนะฮะ จริงอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่ว่าก็ถือว่า เอ๊ะแล้วเวลาเราซื้อออนไลน์เราทำยังไงแล้วขนาดมันใหญ่เล็กแค่ไหนอันนี้เราไม่รู้นะครับก็ต้องเช็คให้ดีเนาะอ่ะไงฝาก ต่อกันนะครับเดี๋ยวอันนี้ใช้แล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง